ธิซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำสื่อ
นะคะแล้วก็ให้ประสบการณ์กับทุกท่านอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะในนี้เป็นโอกาสที่ดีอย่างได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ3ท่านนะคะที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์อย่างเข้มข้นค่ะดิฉันขอแนะนำท่านวิทยาเพื่อนำเสนอรายการอย่างรอบคอบมีจริยธรรมและมีหลักธรรมร่วมกันค่ะ
คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เนี่ยมันเป็นหลักกฎหมายที่มาคุ้มครองว่าข้อมูลส่วนบุคคล คืออะไรก็ตามอย่างงานข่าวของเราเนี่ยเราใส่ชื่อนามสกุล
การกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะให้ปฏิบัติงานภายใต้จริยธรรมสื่อมวลชน
เขาเรียกว่าการลงชื่อของสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะครับเราแน่นอนว่า
อย่างเป็นทางการนะคะ นะคะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างมากนะคะเพราะเป็นประเด็นที่ นอกจาก
นะครับเราจัดไปแล้วครั้งที่1ที่กรุงเทพนะครับโดยช่องทุกช่องนะครับที่เป็นช่องโทรทัศน์ภาคพื้นดินผู้รับอนุญาตผู้ผลิตรายการผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ให้ปฏิบัติงานภายใต้จริยธรรมสื่อนะครับในหัวข้อการคุ้มครองข้อมูลส่วน
สื่อทั้งหลายมีคำถาม
ขอ
เชิญนะครับ
หนังสือนะครับเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเรามีเวลาอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับหนังสือบ้างนะครับเรียนเชิญครับ
ครับจากกิจเราให้ผมนะครับในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนอาชีพเนี่ยนะเรามักจะหนึ่งเราจะทำข่าวอันที่สองกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้แทบทุกสี่แยกครั้งเราสามารถที่จะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะบางครั้ง มันผิดพรบทั้งเด็กทั้งที่พบกันบ่อยอันที่สอง ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสัมภาษณ์เราต้องการบันทึกเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานหรือบางเรื่องเราเก็บไปเพื่อจะใช้ทำงานมันสามารถที่มันผิดกรอบจริยธรรมนะถ้าพี่ป๋องแล้วนี้มันผิดกรอบจริยธรรมถ้าในกรณีเขาไม่
ข้อสองไม่ชัดเลยนะข้อสองพี่ผิดเลยตอบได้เลยพี่ไม่ต้อง
ผมก็ทำตามขั้นตอนแล้วก็เพื่อนๆเราคนที่อยู่ที่นี่ก็ทำตามขั้นตอนของผมเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีคนดูเยอะพอมีคนดูเยอะ แก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้
โอเคอาจารย์ไพบูลย์ตอบประเด็นแรก
เผยแพร่เราไม่ผิดนะเพราะว่าเราเผยแพร่เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับให้ภาพเรา เพราะว่าตอนนี้มีเคสเยอะที่เราปรับไปคืออย่างเช่นร้านกาแฟอะไรต่างๆหรือบางทีบริษัทไปใช้อ่ะสื่อมวลชนไม่ผิดแต่คนที่เขาให้ข้อมูลเราตรงนั้นน่ากังวล แล้วก็มีข้อพิพาทกันเรื่องผัวเมียบ้างเรื่องส่วนตัวบ้างแล้วก็ WhatsApp อะไรต่างๆเราก็ปรับนะแล้วก็ตักเตือนล่าสุดมีเคสหนึ่งก็คือว่าเรามีโลกหลายใบก็พากิ๊กไปกิน ที่โน่นแล้วสตาร์บัคมันก็จะมีกล้องข่มขู่สารพัดผู้จัดการไม่อยู่สุดท้ายส่วน
สักครู่นะคะ